สวัสดีค่ะ บ้านนี้มีรักกลับมาอีกแล้วค่ะ อี พี นี้เราก็จะมาพาเด็กๆนะคะ ไปเที่ยวทุ่งนากันนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมีลูกชายคนเล็กนะคะ น้องไอซ์แล้วก็พี่ตีนะคะ ซึ่งเป็นหลานชายของแฟนนะคะ มาด้วย หลานชายของแฟนก็เป็นเด็กในเมืองนะคะ อยู่โรงเรียนประจำมาก่อน ก็จะชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆนะคะ เพราะว่าจะเป็นบรรยากาศที่แปลกใหม่ น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับ เขามากนะคะ แล้ววันนี้อากาศก็ดีมากนะคะ ก็ มาเจอบรรยากาศทุ่งนาเขียวๆนะคะ มีวัวอยู่ข้างถนนนะคะ ดูสิคะ บรรยากาศดีมาก ค่ะ ลมเย็นไม่มีแดดนะคะวันนี้ ค่ะ ก็ ถึงทางเข้านาเราแล้วค่ะ ค่ะ ทางเข้านาก็จะรกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเจี๊ยบก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ก็จะไม่มีใครมาตัดหญ้า ต้นหญ้าก็จะยาวนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเรามองดู แบบธรรมชาติก็จะสวยนะคะ เพราะว่าในบรรยากาศจริงๆ สองข้างทางก็จะมีหยอกดอกหญ้านะคะ ปลิวสวัยอยู่ข้างทางนั่นเองนะคะ ที่เห็นเขียวๆอยู่ข้างถนนนั้นก็คือต้นข้าวนะคะ แล้วก็ต้นหญ้านะคะ เนื่องจากมันแล้งนะคะ มันก็จะมีทั้งข้าวแล้วก็ทั้งหญ้านะคะ ค่ะ แล้วก็มาถึงกันแล้ว เด็กๆก็ ชอบมากนะคะ โดยเฉพาะพี่ตีนะคะ ชอบมาก เพราะว่าพี่ตีก็ชอบบรรยากาศแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็มันก็ไม่ร้อนนะคะ เราก็จะมาพาเด็กๆเดินดูไร่นากันนะคะ อันนี้ก็เป็นคันนานะคะ เราก็จะทำใหญ่หน่อยเพื่อ ป้องกันคันนารั่วนะคะ คันนารั่วนี่ก็คือน้ำมันก็จะรั่วเวลาเราขัง เราอยากจะขังน้ำไว้กับข้าวอย่างเงี้ย ถ้าคันนาเล็กมันก็อาจจะทำให้ขาดหรือว่า รั่วได้โดยมีรูปูรู อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเล็กๆน้อยๆอันนี้มันก็เป็นรายละเอียดของชาวนาที่เขาจะรู้ดีนะคะว่าจะต้องทำยังไง แต่เนื่องจากว่าเราไม่ค่อยมีเวลาที่จะมา เราก็เลยต้องทำคันใหญ่ๆเข้าไว้นะคะ แล้วก็จะมีทำรูระรูระบายน้ำไว้เป็นจุดๆนะคะ ค่ะ จากที่มาดูวันนี้ข้าวก็สวยนะคะ ในส่วนที่เอ่อมันจะมีข้าวสองรุ่นนะคะ รุ่นที่หว่านก่อนนะคะ แล้วก็รุ่นที่ทำการหว่านใหม่นะคะ ก็คือเราหว่านพร้อมกันไปหมด ทั้งพื้นที่นะคะ เสร็จปุ๊บมันก็จะมีบางจุดที่มันขึ้นไม่ดี มันมีหญ้าเยอะ เราก็ทำการไถแล้วก็หว่านใหม่นะคะ ซึ่งหว่านก็จะหว่าน สองรอบสามรอบก็มีนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือส่วนที่หว่านใหม่นั้นก็คือกำลังดีนะคะกำลังสวยขึ้นมา ถ้ามีน้ำก็คือก็ถือว่าดีเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีหญ้า เพราะว่ารุ่นที่เกิดก่อนที่เห็นข้างๆเนี่ยนะคะ ก็จะมีหญ้าขึ้นมาด้วยอะไรนะคะ แต่ก็ไม่ได้กังวลนะคะ เพราะว่าถ้ามีน้ำปุ๊บ น้ำจะขังหญ้าก็จะตายนะคะ ข้าวก็จะขึ้นมา พอถึงเวลาที่ข้าวออกรวงนะคะ ก็จะเห็นชัดเจนว่ามีข้าวนะคะ นี่นะคะ เราก็มาดูกัน ในบรรยากาศจริงๆนี่คือถือว่าข้าวขึ้นมาเสมอกันแล้วก็สวยมากนะคะ แต่ว่าในกล้องก็อาจจะเห็นเฉพาะส่วนที่มันหนาๆเป็นเขียวๆนะคะ นี่เลยค่ะ เรามาถ่ายส่วนที่มันสวยที่มันไม่ค่อยมีหญ้านะคะ ที่มีต้นข้าว คือตอนนี้ก็มีฝนลงมาบ้างนะคะ แต่ว่าก็น้อยนะคะ แต่ถ้ามีน้ำขังเราก็จะหว่านปุ๋ยก็จะทำให้ข้าวสวยขึ้นไปอีกนะคะ นี่เลยค่ะ มีดอกหญ้า ลมพัดดอกหญ้าสวยๆนะคะ นี่ก็เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ สวยไหมคะ ดอกหญ้า ริมคันนา เขาก็มีคุณค่ามีความสวยของเขาอีกแบบนะคะ แล้วก็ได้เวลากลับบ้านนะคะ ก็เก็บบรรยากาศนะคะ ลมพัดใบหญ้าดอกหญ้าสวยๆมาฝากกันนะคะ นี่เลยค่ะ สวยไหมคะ ของจริงบรรยากาศดีมากเลยค่ะ มีลมเย็นๆ ดอกหญ้าปลิวสวัยนะคะ ระหว่างทาง แล้ววันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะคะ สำหรับ อี พี หน้าเราจะนำอะไรมาเสนอรอติดตามชมนะคะ